ให้ดูลายกล้ามเนื้อนิดนึงนะครับผม หลังจากที่ผมเนี่ยออกกำลังกายมาสักพักหนึ่งนะครับ ออกกำลังกายมา เพิ่มความเข้มข้นมาทั้งหมด หก เดือนนะครับผม กรุณาอย่าคอมเมนต์อะไรมาที่มันไม่ดีนะครับ อ่า เข้ามารับชมแล้วก็เป็นกำลังใจให้กันนะครับ อย่าคอมเมนต์อะไรมาไม่ดี ใครคอมเมนต์มาไม่ดีโดนด่านะครับ นะให้ดูกล้ามเนื้อนะครับ กล้ามเนื้ออก กล้ามเนื้อปีกหน้านะครับผม เห็นชัดไหมเอ่ยนะครับ เพราะว่า ตัวโค้ชเองก็มองไม่เห็นด้วย เพราะว่ามัน โค้ชใช้กล้องหลังถ่ายนะครับ ไม่ได้เป็นกล้องหน้านะ อ่า ให้ดูแผ่นหลังต่อ โอเค ผมก็โพสไม่ค่อยเก่งนะ อ่ะ โอเค โอเคครับผม ประมาณนี้ บางคนก็จะบอกว่าชอบอวดชอบโชว์ ผมไม่ได้อวดไม่ได้โชว์นะ แต่จะทำให้ทุกคนเนี่ยมีกำลังใจในการเล่นเวทเทรนนิ่งมากขึ้นนะครับ ประมาณนี้เลยครับ